ผู้กองครกส่งธนบัตรสีม่วงให้จ่าอ๋อยพร้อมกำชับเรื่องงาน ก่อนจะขับรถเก๋งวอลโว่ทรงสี่เหลี่ยมคันงามออกไป ส่วนจ่าอ๋อยนักสืบกองปราบในชุดปลายเวท ทำทีเป็นเดินเล่นไปเรื่อย เป้าหมายคือบ้านมนัสหนุ่มโสดเพื่อนรุ่นน้อง ที่เรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาและเพื่อนๆที่เรียนด้วยกัน 3-4 คน เพิ่งนั่งดื่มสังสรรค์ควันหลงปีใหม่ที่บ้านหลังนี้ จ่าอ๋อยเพิ่งสังเกตบ้านแถวนั้นมีลักษณะเหมือนกัน เนื้อที่ก็ใกล้เคียงกันประมาณ 40-50 ตารางวา ปลูกอยู่ติดๆกัน 30-40 หลัง มีกำแพงอิฐบล็อกเตี้ยกั้นอาณาเขตแต่ละห้องไว้เป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ถึง10 นาทีเขาก็เดินถึงบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของมนัส นักศึกษารุ่นน้องชาวสงขลาที่พ่อแม่เป็นคนมีเงินระดับเจ้าของสวนยาง ซื้อให้ลูกชายที่ขึ้นมาเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพ และไว้เป็นที่พักเวลาขึ้นมาทำธุระปะปัง นักสืบหนุ่มค่ายเกิดเทศถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไป เพราะเห็นมอเตอร์ไซค์เพื่อนเจ้าของบ้านยังจอดอยู่ไม่ไปไหน แต่ก่อนที่จะก้าวเท้าเข้าไป เขากวาดสายตามองข้ามไปที่บ้านของไอ้หนุ่มหน้าเสี้ยมคางยื่นไว้ผมรองทรง เด็กเมืองสิงห์ที่พบในร้านขายอาหารประเภทกับแกล้มที่หน้าปากซอย ที่คาดว่าจะเป็นไอ้น้อยผู้ต้องสงสัยโจรปล้นรถทัวร์ และยิงตำรวจกองปราบทั้งตายทั้งเจ็บและหนีมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆบ้านมนัสห่างไปแค่2 หลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรผิดปกติประตูหน้าต่างปิดเงียบเชียบเหมือนไม่มีใครอยู่ ในใจภาวนาจะยังไงก็ช่างขอให้หนุ่มคนนี้เป็นเป้าหมายที่บรรดานายๆเขาและตัวเขาคิดไว้ก็แล้วกัน เอาพี่อ๋อยมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยนะ เสียงมนัสเจ้าของบ้านเพื่อนรุ่นน้องเขาทักมาจากภายในบ้าน เล่นเอาจ่าหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อย วันนี้กูว่างเลยมาชวนมึงกินเหล้าต่อติดใจต้มยำปลาช่อนร้านเมื่อวานว่ะ ตำรวจในคราบหนุ่มเจ้าสำราญตอบตามบทที่วางไว้ล่วงหน้า ขณะที่มนัสเจ้าของบ้านเย้ากลับอย่างไม่รู้เป้าหมายของเพื่อนหนุ่มรุ่นพี่ตำรวจคนนี้ มิน่าล่ะผมเห็นพี่ไม่สนใจเหล้ายาเอาแต่ซดน้ำต้มยำ พร้อมกันนั้นเจ้าของบ้านผู้อาวุโสน้อยกว่าเชื้อเชิญเข้าไปในบ้าน โดยเดินผ่านโต๊ะที่ตั้งอยู่บนเทอเรสเล็กๆหน้าบ้าน ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งใช้เป็นสังเวียนโต้เหล้า หลงเหลือซากขวดเหล้าเปล่าโซดาเปล่าที่ยังเก็บไม่หมดเป็นหลักฐาน อ้าวแล้วเพื่อนคนอื่นเขาหายไปไหนหมดล่ะ จ่าอ้อยถามไปงั้นๆ พอพี่กลับไปตอน5 ทุ่ม พวกผมก็ไปซื้อเหล้ามากินต่ออีกกลมครับประมาณตี 2 กว่าๆก็กลับส่วนผมก็น็อกเลยนี่เพิ่งฟื้นเพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่ไม่ได้ไปไหนพี่มาผมก็ต้อนรับครับ หนุ่มเจ้าของบ้านวัย20 ปีหัวเราะร่าหลังตอบคำถามจบพร้อมเก็บขวดเหล้าขวดโซดาทำความสะอาดโต๊ะรอเปิดศึกน้ำเมารอบใหม่ เฮ้ยไม่ต้องรีบเดี๋ยวนั่งสักพักค่อยออกไปหาซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มเพราะพี่เข้ามากลัวเองไม่อยู่เลยไม่ได้ซื้อเข้ามาก่อน เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง นักสืบหนุ่มพูดแบบเนียนๆเพื่อไม่ให้เจ้าของบ้านรุ่นน้องตกอกตกใจ หากรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงที่เขากลับมาวันนี้ ถึงแม้จะคุยเรื่องสัพเพเหระแต่จ่าอ๋อยที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนโซฟาที่ห้องรับแขก ยังจับจ้องไปที่ความเคลื่อนไหวที่บ้านเป้าหมายไอ้หนุ่มเมืองสิงห์ที่ยังคงปิดบ้านเงียบ จนบ่ายแก่ๆแดดเริ่มอ่อน เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่บ้านเป้าหมาย ชายร่างผอมสูงหน้าเสี้ยมในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนเดินสะพายย่ามออกมาคนเดียว เดินก้มหน้างุดงุดผ่านหน้าบ้านมนัสโดยไม่รู้ว่ามีใครจับจ้องมองอยู่ มนัสเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอยนะ จ่าอ๋อยตะโกนบอกมนัสเจ้าของบ้าน ก่อนขยับตัวจับปืนโค้11 มม.เขี้ยวเล็บคู่ใจ ที่เหน็บไว้ในขอบกางเกงยีนโดยมีชายเสื้อปิดทับเป็นการเช็คความพร้อมตัวเองอีกครั้ง ก่อนเดินออกนอกบ้านก้าวตามหลังชายหน้าเสี้ยมในระยะสายตามองเห็น หนุ่มนักสืบเห็นเป้าหมายเดินเข้าไปในร้านอาหารตามสั่ง ที่เป็นตึกแถวสองคูหาที่อยู่หน้าปากซอย เป็นร้านเดิมที่เขาเจอกับหนุ่มเมืองสิงห์เมื่อวานนี้ จ่าอ๋อยเดินตามเข้าไปอย่างไม่เร่งรีบ และเห็นชายคนดังกล่าวกำลังยืนสั่งอาหารใส่ถุงกลับบ้าน ลักษณะเหมือนกินกันไม่เกินสองคน เขาทำทีเดินเฉียดและเหลือบมองใบหน้าเป้าหมายที่น่าจะอายุน้อยกว่าเขาไม่เท่าไหร่ ขณะที่ชายหน้าเสี้ยมก็หันมามองหน้าจ่าอ๋อย พร้อมขยับมือล้วงเข้าไปในยามที่คาดว่าน่าจะมีอาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ข้างใน จ่าอ๋อยเสียววูบ มือแตะไปที่ข้างเอวโดยอัตโนมัติแต่ยังบังคับตัวให้เป็นปกติ เดินผ่านไปนั่งที่โต๊ะอยู่ด้านในเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนเรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งอาหาร ชายหนุ่มทำทีเป็นดูเมนูที่เขียนติดข้างผนัง โดยไม่ได้สนใจกับหนุ่มหน้าเสี้ยมคนนั้น พร้อมยิ้มให้กับเด็กเสิร์ฟลูกจ้างของร้าน ก่อนที่จะสั่งแม่โขงหนึ่งกลมโซดา6 ขวด และน้ำแข็งรวมทั้งอาหารประเภทกับแกล้มใส่ถุงกลับบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นต้มยำปลาช่อนน้ำใส ที่เขาตั้งโจทย์ไว้กับมนัสก่อนนั่งรออย่างใจเย็น ขณะที่ชายหนุ่มหน้าเสี้ยมหันมามองชายที่เดินผ่านไปนั่งโต๊ะเมื่อครู่อีกครั้ง ก่อนเดินออกจากร้านถือถุงอาหารเดินย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิม จ่าอ๋อยถอนหายใจอย่างโล่งอก ถึงตอนนี้เขามั่นใจ 90% ว่า ไอ้หนุ่มเมืองสิงห์คนนี้คือไอ้น้อยต้นโพ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่า น่าจะก่อเหตุปล้นรถทัวร์และยิงเพื่อนตำรวจกองปราบเขาเสียชีวิตและบาดเจ็บ สำหรับใบหน้าค่าตาตำหนิรูปพรรณเป้าหมายเมื่อสักครู่ ที่เขาเดินผ่านในระยะประชิดและมีเหตุให้ได้เสียวแบบนี้เขาจำได้จนตายไม่มีวันลืม ตำรวจหนุ่มกองปราบเดินกลับไปที่บ้านของมนัสเพื่อนรุ่นน้อง หลังจ่ายค่ากับข้าวกับแกล้มเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะตั้งวงกินเหล้าที่เทอเรสหน้าบ้านกันสองคนเหมือนอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช่นเดียวกับบ้านในหนุ่มเมืองสิงห์ประตูหน้าต่างยังคงปิดเงียบเชียบเช่นเดิม เที่ยงวันรุ่งขึ้นที่บ้านปัทวิกรบ้านของชลอ ความคึกคักกลับมาอีกครั้ง หลังทีมงานของนายตำรวจมือปราบ กลับมาจากภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยชลอเพิ่งเข้ามาที่บ้านพร้อมกับผู้กองเบี้ยว ร้อยตำรวจเอกพิภพเบี้ยวไข่มุก หลังไปเยี่ยมสิบตำรวจเอกขันชัยอุ่นจิต ตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บที่โรงพยาบาลตำรวจ มือปราบเจ้าของบ้านยิ้มกริ่มอย่างอารมณ์ดี หลังลูกน้องคนเจ็บชี้ภาพยืนยันไอ้น้อยต้นโพ ตามแฟ้มประวัติอาชญากรของตำรวจจังหวัดสิงห์บุรีที่ทำเอาไว้ รวมทั้งหมายจับคดีปล้นคดีฆ่าอีก 2-3 หมาย หลังจากผู้กองเบี้ยวและหมวดทองดำขึ้นไปประสานงานมาเมื่อวานนี้ ไอ้อ๋อยไอ้อ๋อยอยู่ไหนวะ ชลอเรียกถามหาจากนักสืบลูกน้องเพื่อรอต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย อยู่นี่ครับนาย เสียงนักสืบหนุ่มกองปราบปรามดังออกมาจากเรือนไม้ที่ชลอสร้างไว้ให้ตำรวจลูกน้องพัก มึงรีบมาดูนี่ ใช่คนเดียวกับที่มึงเห็นเมื่อวานซืนหรือเปล่า ชลอถามพร้อมยื่นรูปถ่ายประวัติอาชญากรของไอ้น้อยต้นโพ ให้ลูกน้องฝีมือตัวเอดูทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าไปในตัวบ้าน จ่าอ๋อยมองเว็บเดียวก็ยิ้มอย่างดีใจ ใช่มันแหละครับนายเมื่อวานผมกับมันเดินเฉียดกันในร้านอาหารไหล่แทบจะชนกันมันสงสัยผมจนเกือบจะได้ยิงกันแล้ว จ่ากองปราบปรามเล่าเหตุการณ์ระทึกขณะที่ชลอยิ้มอย่างพอใจ บ่ายแก่ๆอีก2 วันต่อมาไอ้น้อยต้นโพเริ่มหงุดหงิด เพราะหลังก่อเหตุไอ้ตีเพื่อนรุ่นน้องที่ร่วมแก๊งด้วย บอกให้มันแยกตัวมาหลบซ่อนอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้ ส่วนไอ้ตีกับไอ้หมูหลบไปอยู่ที่บ้านญาติย่านพระโขนง โดยมันทิ้งเบอร์โทรศัพท์บ้านญาติไว้ให้ติดต่อ ใจมันอยากจะเปลี่ยนที่หลบซ่อนไปอยู่ที่อื่นบ้าง เพราะอยู่ที่นี่มาเกือบจะ1 อาทิตย์แล้ว ซ้ำยังคิดไปเองว่าคนแถวนี้อาจจะสงสัย ไม่ไปทำงานอะไรบ้างหรือ วันๆไม่ไปไหนได้แต่ออกไปซื้อกับข้าวกับปลา แล้วกลับมาหมกตัวอยู่แต่ในบ้านที่เดิม มันคิดพลางนั่งลูบปืนโค้ตราม้าขนาด 11 มิลลิเมตรสีดำมาเมื่อมที่มันใช้ติดตัว และเพิ่งใช้ยิงตำรวจบนรถทัวร์ที่วิเศษชัยชาญตาย1เจ็บ1เมื่อปลายปีที่ผ่านมา จับไปจับมาทำให้มันนึกถึงที่มาที่ไปของปืนคู่ใจกระบอกนี้ เมื่อดึกคืนหนึ่ง3-4 ปีที่ผ่านมามันย่องเข้าไปลักทรัพย์บ้านเหยื่อข้าราชการครูวัยเกษียณในอำเภอเมืองสิงห์บุรี แล้วฉวยปืนกระบอกนี้ติดมือมาพร้อมกับทรัพย์สินอื่นๆถัดมา 2-3 อาทิตย์เหยื่อรายแรกก็มาสังเวย หลังมันไปเที่ยวงานประจำปีที่อำเภอบางระจันกับไอ้ตีไอ้หมูสองเพื่อนรุ่นน้องแล้วเกิดทะเลาะกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น ด้วยความเมาประกอบกับนิสัยมุทะลุ มันใช้ปืนกระบอกนี้ส่องเจ้าถิ่นวัยรุ่นล้มระเนระนาดก่อนหลบหนี มารู้อีกทีว่าฝ่ายตรงข้ามตายหนึ่งเจ็บอีกหลายคน จากเหตุการณ์นี้ทำให้มันหายตัวไปจากถิ่นที่อยู่ตำบลต้นโพไปพักใหญ่ จนอีกหลายเดือนต่อมาพอเรื่องเริ่มซา มันแอบกลับมาที่ต้นโพกินเหล้ากับสองเพื่อนรุ่นน้อง เงินหมดเมื่อไหร่ก็ออกล่าหาเหยื่อปล้น โดยมีปืน 11 มิลลิเมตรกระบอกนี้เป็นอาวุธประกอบการทำชั่ว ส่วนใหญ่จะออกไปก่อเหตุในพื้นที่สุพรรณบุรีอ่างทอง รวมไปถึงพื้นที่ในเขตพระนครศรีอยุธยา เงินทองที่ได้มาก็เที่ยวเตร่เฮฮาในจังหวัดสิงห์บุรี หมดเมื่อไหร่ก็ออกก่อเวรอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ จนถึงคราวที่มันต้องหนีหัวซุกหัวซุนยิ่งกว่าครั้งไหน เมื่อมันวางแผนปล้นรถทัวร์หาเงินเที่ยวปีใหม่ โดยมันและไอ้หมูทำทีขึ้นรถมาจากสุพรรณบุรีมุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร และนัดหมายให้ตีที่ขับรถเก๋งมาจอดรออยู่ก่อนหน้า ในเขตพื้นที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญ ขับตามรถทัวร์และส่งสัญญาณให้รีบลงมือปล้น แต่มันไม่ง่ายเหมือนใจคิด เพราะช่วงไอ้หมูสมุนโจรรุ่นน้องเดินกวาดทรัพย์สินผู้โดยสารเรียงตัว ขณะที่ตัวมันยืนสายปืนไปมาอยู่ข้างหลังคอยระแวดระวังคุ้มกันให้ จังหวะนั้นมันเห็นชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ถัดไปทางด้านรถอีก 2-3 เบาะ ทำท่าจะหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากเอว แวบเดียวที่มันเห็นชัดเจนว่าเป็นปืน พร้อมๆกับที่ชายคนนั้นขยับตัวลุกขึ้นชักปืนออกมาจากเอว แต่ช้ากว่ามันที่จับจ้องอยู่ก่อนแล้ว มันหันปากกระบอกปืนชี้ไปที่เป้าใหญ่บริเวณลำตัว ก่อนที่จะเหนี่ยวไกสองนัดซ้อน เสียงปืนดังสนั่นรถจนหูแทบดับ พร้อมกับกระสุนขนาด 11 มิลลิเมตรที่ถูกรีดจากปากกระบอกแหวกอากาศพุ่งเข้าปะทะร่างเป้าหมาย ที่มันเชื่อว่าเป็นตำรวจกระเด็นไปนอนแน่นิ่งอยู่บนทางเดินกลางรถ จากนั้นมันหันปากกระบอกปืนพร้อมเหนี่ยวไกอีกหนึ่งนัด ไปที่ชายอีกคนหนึ่งที่นั่งคู่กันและลุกพรวดออกมา ส่งผลให้ชายคนดังกล่าวถึงกับทรุดลงไปแน่นิ่งอยู่กับเบาะที่นั่งเหมือนเดิม ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้โดยสาร จากเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา แต่ไอ้น้อยไม่ได้สะทกสะท้าน เดินไปหยิบปืนออโตเมติกที่ตกอยู่ข้างตัวชาย ที่มันส่งกระสุนเข้าไปใส่คนแรก และชักปืนที่เอวของชายคนที่ถูกยิงคนที่สองมาเหน็บไว้ที่เอว ก่อนตะคอกออกคำสั่งให้คนขับรถทัวร์จอด เมื่อมันเห็นไอ้ตีขับรถเก๋งตามมา จากนั้นไอ้น้อยและไอ้หมูเพื่อนรุ่นน้อง รีบลงไปขึ้นรถที่ไอ้ตีเป็นคนขับ ทิ้งความโกลาหลบนรถทัวร์กรุงเทพสุพรรณบุรี ไว้ในความมืดเบื้องหลัง คิดถึงตอนนี้มันสไลด์ลำกล้องป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงอย่างชำนาญ นกปืนถูกง้างขึ้นพร้อมยิง แต่มันใช้หัวแม่มือขวาดันเซฟขึ้น ถ้าจะยิงใครมันแค่ดันเซฟลง ก็สามารถเหนี่ยวไกได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาขึ้นลำอีก ก่อนที่จะเอาเหล็กดำมาเมื่อมกระบอกนี้ไว้ในย่ามคู่ใจของมันตามเดิม ออกไปหาแดกเหล้าดีกว่า คิดเสร็จก็เดินออกจากบ้านไปร้านปากซอยเจ้าเดิม แต่ออกจากบ้านไปไม่กี่ก้าว มันถึงกับสะดุ้งสุดตัว เพราะมีรถตู้วิ่งมาจากทางด้านหลังจอดเทียบ จากนั้นมีชายฉกรรจ์ในรถ 2-3 คน ดึงตัวมันเข้าไปในรถอย่างรวดเร็ว โดยมันไม่ทันได้มีโอกาสหยิบโค้คู่ใจออกมาจากยาม ก่อนที่มันจะมองอะไรไม่เห็นเพราะถูกผ้าดำปิดตา มันคุ้นๆหน้าหนึ่งในชายฉกรรจ์บนรถว่า น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เจอในร้านอาหารปากซอยเมื่อไม่กี่วันนี้ จากนั้นมันมีความรู้สึกเหมือนถูกของแข็งทิ่มเข้าที่ศีรษะอย่างแรง ตามมาด้วยเสียงเหี้ยมๆกรอกหูถามถึงไอ้ตีไอ้หมูว่าอยู่ที่ไหน แค่นี้มันก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อีก 2-3 วันต่อมา ชลอเดินออกจากห้องทำงานที่กองปราบปรามสามยอดก้าวฉับๆเข้าไปที่ห้องของพันตำรวจเอกสล่างบุญนาค รองผู้บังคับการกองปราบปรามนายตำรวจรุ่นพี่คนดัง นายตำรวจนักบูรุ่นน้องถือวิสาสะผลักประตูเข้าไป โดยบรรดาตำรวจหน้าห้องของรองผู้บังคับการกองปราบปรามฉายาสิงใต้เห็นชลอ นายตำรวจขั้วคาดแก๊งมาเฟียใบคานเดินเข้ามา ต่างพากันลุกพรึบพรับแสดงความเคารพ ขณะที่ชลอก้าวผ่านเข้าไปเปิดประตูห้องทำงานอีกห้อง พร้อมยกมือไหว้นายตำรวจรุ่นพี่ที่กำลังนั่งเซ็นเอกสารอยู่ที่โต๊ะ พี่ครับผมขอยืมบุหรี่ลูกน้องพี่ไปทำงานหน่อยนะ ชลอเอ่ยปากขอยืมตัวนายตำรวจลูกน้องพันตำรวจเอกสล่างบุญนาคนักกีฬายิงปืนทีมตำรวจที่ติดสอยห้อยตามพันตำรวจเอกสล่าง ตั้งแต่เมื่อครั้งพันตำรวจเอกสล่างยังเป็นยศร้อยตำรวจตรี ตำแหน่งผู้บังคับหมวดตระเวนชายแดน521บ้านหัวนาตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวสักครู่พี่ให้ลูกน้องตามบุรีไปพบนะ ครับพี่ขอบคุณมาก ชลอเอ่ยปากขอบคุณ โดยที่นายตำรวจรุ่นพี่ไม่เอ่ยถามแม้แต่คำเดียวว่า จะเอาลูกน้องนักยิงปืนของกรมตำรวจคนนี้ไปทำอะไร จากนั้นสองนายตำรวจมือปราบแห่งยุค นั่งเสวนากันอยู่ชั่วครู่ นายตำรวจอาคันตุกะที่อาวุโสน้อยกว่าก็ขอตัวออกไปทำภารกิจ ขณะเดียวกันที่เซฟเฮาส์ลาดพร้าว15ของชลอถึงภายนอกจะดูเงียบแต่ข้างในกลับมีความเคลื่อนไหว และมีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เกือบเที่ยงคืนวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2525 ที่ลานจอดรถพิมานทัวร์สำนักงานใหญ่ถนนราชดำริ ในศูนย์การค้าราชประสงค์ ถึงแม้จะเป็นช่วงดึกแต่ก็ยังมีคนพลุกพล่านพอสมควร เพราะสถานที่แห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานีขนส่งสายภาคตะวันออก วิ่งไปตามเส้นถนนสุขุมวิทสุดทางที่จังหวัดตราดแล้ว ยังอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลตำรวจห่างกันแค่ถนนกัน เสียงดังสนั่นของปืนหลายชนิดดังขึ้นหลายนัดแหวกความเงียบขึ้นมา ท่ามกลางความโกลาหลของผู้ที่กำลังเดินทาง ต่างพากันก้มตัวหาที่กำบังกระสุนในอากัปกิริยาที่ต่างกัน ภาพที่แต่ละคนเห็นมีชายฉกรรจ์หลายคนวิ่งถือปืน ไล่ยิงกันไปตามลานจอดรถทัวร์ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับกองเงินกรมตำรวจ สักครู่ใหญ่เสียงปืนเงียบลง กลุ่มผู้โดยสารหลายคนโดยเฉพาะบรรดาเด็กรถที่ดูจะใจกล้ากว่าใคร ค่อยๆพากันเดินตามกลุ่มชายฉกรรจ์ที่บางส่วนมีสัญลักษณ์ตำรวจกองปราบปรามติดอยู่บนเสื้อแจ็คเก็ต เฮ้ยตำรวจไล่จับโจรยิงตายเกลื่อน3 ศพเขาว่าเป็นพวกโจรรถทัวร์ว่ะ เสียงเด็กรถพิมานทัวร์พูดกับเพื่อนเด็กรถด้วยกันเพราะความอยากรู้อยากเห็นในเหตุการณ์ตื่นเต้นเมื่อสักครู่ ขณะที่ตำรวจกองปราบปรามในเครื่องแบบและบรรดานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะเจ้าของท้องที่เริ่มทยอยเข้ามามากขึ้น เช่นเดียวกับกลุ่มนักข่าวช่างภาพที่ทราบเหตุวิสามัญฆาตกรรมครั้งนี้ด้วย อุ้ยน่ากลัวว่ะนี่มันจะมาปล้นรถทัวร์คันไหนเนี่ย เด็กรถอีกคนพูดเสริมหลังไปเลียบๆเคียงๆถามตำรวจในเครื่องแบบนายหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศ ในชุดซาฟารีสีน้ำเงินสวมหมวกแก๊ปทรงนักสืบ hunting cap เดินหนีบกระเป๋าขนาดเล็กก้าวฉับๆเข้ามาที่บริเวณลานจอดรถทัวร์ พร้อมกับพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปราม ร้อยตำรวจโทบุรีอยู่ใหญ่ลูกน้องพันตำรวจเอกสล่างนักกีฬายิงปืนกรมตำรวจ นอกจากนี้ยังมีตำรวจจากจังหวัดอ่างทองนำโดยพันตำรวจโทเฉลิมชาติศรีตานนท์รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง พันตำรวจโทมนัสสังพนัส สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวิเศษชัยชาญ เดินตามเข้ามาติดๆบริเวณลานจอดรถริมถนนพระรามหนึ่งถึงแม้จะมืดแต่พอยังมีแสงสว่างให้เห็นร่างไร้วิญญาณของชาย3คน นอนตายอยู่กับพื้นไม่ห่างกัน ชลอเดินเข้าไปดูศพแรกลักษณะเป็นชายหน้าเสี้ยมรูปร่างผอมสูงพร้อมกับเอ่ยปากขอดูรูปและหมายจับจากพันตำรวจโทเฉลิมชาติศรีตานนท์ รองหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง เจ้าของพื้นที่เหตุโจรปล้นรถทัวร์ และยิงตำรวจกองปราบปรามเสียชีวิตและบาดเจ็บที่อำเภอวิเศษชัยชาญเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ขณะที่กลุ่มผู้สื่อข่าวพยายามกระแสะเข้ามาใกล้ ใช่มันแหละไอ้น้อยตัวปล้นรถทัวร์ยิงตำรวจกองปราบ ชลอพูดเสียงเข้มขณะที่จ่าอ้อยและจ่าตันสองลูกน้องคนสนิทช่วยกันพลิกศพยกหน้ามาเทียบกับภาพตามหมายจับ เผยเห็นบาดแผลที่แสกหน้าหนึ่งแห่ง ส่วนมือขวาถือปืนโค้11 มิลลิเมตรไว้แน่น พร้อมๆกับแสงวาบของแฟลชและเสียงชัตเตอร์จากช่างภาพหลายสำนัก รองผู้บังคับการกองปราบปรามพูดกับรองหัวหน้าตำรวจจังหวัดอ่างทองพอให้นักข่าวได้ยิน บุรินทร์ยิงแม่นจริงๆสมราคานักยิงปืนกรมตำรวจ จากนั้นชลอเดินไปดูศพที่สองโดยมีคณะนายตำรวจจากสองสังกัด รวมทั้งกลุ่มผู้สื่อข่าวช่างภาพและบรรดาไทยมุงเดินตามมาติดๆนี่หมูครับคนที่ทำหน้าที่เก็บกวาดทรัพย์สินผู้เสียหายบนรถ ส่วนปืนที่ใช้น่าจะเป็นของจ่าสิบตำรวจมนัสตำรวจกองปราบที่ถูกยิงเสียชีวิตครับ คราวนี้ผู้กองครกร้อยตำรวจเอกเจตนากรรายงานชื่อคนตาย ที่มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยมันสมองไหลปนเลือด ส่วนศพนี้เป็นนายตีลูกน้องไอ้น้อยทำหน้าที่ขับรถมารับพาไอ้น้อยและไอ้หมูหลบหนีครับ ส่วนปืนที่มันใช้คาดว่าน่าจะเป็นปืนของสิบตำรวจเอกขันชัยคนเจ็บที่ถูกปล้นเอาไปด้วย ผู้กองครกรายงานต่อขณะที่ชลอและนายตำรวจคนอื่น มองดูศพที่ถูกยิงเข้าที่ใบหน้าและลำตัว3นัดโดยมีปืนลูกโม่.38ตกอยู่ข้างๆตัวอีกหนึ่งกระบอก ไม่นานพลตำรวจเอกสุรพลจุลพรามอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจ เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ โดยพันตำรวจเอกชลอพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์และพันตำรวจโทเฉลิมชาติเข้าไปรายงานเหตุวิสามัญฆาตกรรมครั้งนี้ คือเราทราบว่าผู้ตายทั้ง3คนเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุปล้นรถทัวร์และยิงตำรวจกองปราบปรามเสียชีวิต1ศพและบาดเจ็บ1นาย มันเตรียมจะขึ้นรถทัวร์ไปกบดานในเขตจังหวัดพื้นที่ภาคตะวันออก ผมเลยนำกำลังมาซุ่มสังเกตการอยู่หลายวัน จนวันนี้เห็นผู้ตายทั้ง3คนมีตำหนิรูปพรรณคล้ายผู้ต้องหาที่ตำรวจอ่างทองออกหมายจับ เราเลยขอตรวจค้นเกิดการยิงต่อสู้ผู้ต้องหาตายทั้ง3คนส่วนตำรวจปลอดภัยครับ ชลอรายงาน2ผู้บริหารกรมตำรวจอย่างง่ายๆสั้นๆและได้ใจความ ขณะที่มีเสียงเจ้าๆจากพนักงานขายตั๋วหญิงคนหนึ่งพูดออกมาจากกลุ่มไทยมุงพอได้ยินว่า ใช่มันด้วยแหละเมื่อวานเพิ่งมาซื้อตั๋วรถไปจันทบุรีคืนนี้ฉันจำเสื้อมันได้ พร้อมๆกับที่ตำรวจตรวจสอบภายในตัว ของหนึ่งในโจรที่พลาดท่าถูกยิงตายทีเดียว3ศพ นอกจากจะพบแมกกาซีนและลูกปืน ยังมีตั๋วรถทัวร์ไปเมืองจันทบุรีตรงตามที่พนักงานขายตั๋วหญิงคนนี้พูดอีก แต่พลตำรวจโทณรงค์กลับกระซิบข้างหูชลอพอได้ยินกัน2คนว่า คุณนี่ร้ายจริงๆเอามันใกล้กรมตำรวจเลยเนี่ยนะ ครับยิงตำรวจโทษมันต้องแบบนี้แหละครับ ชลอยิ้มตอบคู่สนทนาว่าที่พิทักษ์หนึ่งเบาๆ